มาทำปลาสามรสกันนะครับทุกคน ปลาทอดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำน้ำนะแยกน้ำแยกน้ำนะครับ นี่ครับ กระเทียมสับนะครับหอมแดงสับนะครับรากผักชีสับนะครับแล้วก็พริกขี้หนูพริกชี้ฟ้านะครับแล้วก็มีใบมะกรูดนะครับ ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวเรามาคั่วให้หอมก่อนนะครับมาผัดให้หอมนะครับ น้ำมันเทออกให้หมดนะ แล้วก็นี่นะครับ ผัดให้เขาหอมกระเทียมหอมหอมก่อนนะครับ หอมรากผักชี นี่นะพอรู้สึกหอมแล้วนะก็ขึ้นจมูกผมแล้วนะ แล้วก็นี่ครับ น้ำซุปนะครับ นี่สูตรง่ายๆนะครับแต่โอ้โหอร่อยนะครับทุกคน นี่ครับน้ำจิ้มไก่นะครับน้ำจิ้มไก่นะครับ นี่นะครับน้ำจิ้มไก่นะครับ ผงปรุงรสนะครับ น้ำตาลนะครับ น้ำมันหอยนะครับ ฝาเขียวนะครับ คนอนะครับ น้ำส้มสายชูนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปรุงรสนะครับ ทุกคนขาดเหลืออะไรแล้วเราชอบรสชาติอะไรอันนี้แล้วแต่บุคคลเลยนะครับ ของผมโอเคแล้วนะครับเป๊ะแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับแป้งมันนะครับ ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะทุกคน นี่คือปลาที่เราทอดไว้แล้วนะครับ ปลาที่เราทอดไว้แล้วนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวน้ำราดนะครับ นี่ครับน้ำราดที่ผมทำเมื่อสักครู่นะครับ ถ้าปกตินี่จะราดบนตัวปลานี่จะสวยงามมากนะครับ อันนี้ลูกค้าต้องการแยกครับ เพราะว่า เราต้องการแบบกินแบบสดๆนะครับ แบบเอาน้ำราดแล้วก็กินเป็นชิ้นๆๆนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เสร็จแล้วครับปลาสามรสนะครับ บอกอย่างละเอียดบอกอย่างช้าๆแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกการกด